ลวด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  มีของขวัญอะไรให้ ลงมาลงมา อันนี้มันเป็นแบบผมตั้งใจทำมาให้มากเลย แบบ สุดซึ้งอะ แป๊บนึงนะ
เฮียบอกนะ ชนะชนะอันนี้ชนะของจริง ชนะสักที
ใช่เหรอ
เออ
มาแล้วนะสองคันเลยนะ
ใช่เหรอ
รออยู่เนี่ย
อุ้ย
ขับก่อนเลยไหม
เทคแรกใครขับอ่ะ
ขับก่อนเลย
ได้ได้
มาเลยครับลวดหมูกรอุดอุด
ดูดู
ลวดเข้าไม่ได้
เดี๋ยวรถถอยหน้าขึ้นรถไม่ได้
ดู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 
ลวดเหลือน่ะ Let's go
ไม่เลือน
เนี่ยปกติ มาครับสู่ผู้นั่ง ปิดประตูกัน หลวดรถวาร์ปหรืออะไรวะ หลวดเปิดไซเรนปะเนี่ย
เออหลุดเปิดเลนวะเนี่ยเดี๋ยวโดนถ่ายนะ
เอ้ยทำไมเงียบจังอะ
จอดคุยไหมจอดคุยไหม
เฮ้ยจอดเคลียร์นะ ร
หรือว่า
ถเปิดไซเรนปะเนี่ย
น่า
อ๋อเปิดแล้ว
<laughs>
<laughs> เปิดหน้างานไปเลย เอ๊ะติดร้อยเฮ้ยเฮ้ยติดว่ะ มอตี้ทำไม่ได้นะเนี่ย
ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า อุ้ย
เทคเดียวนะตามไหมนะไม่ตามให้ตาม
ไม่ตามตามเหรอ
เดี๋ยวเลยตามคันนึง ไกลมาก
หลุดแล้วเปล่า
มาเปล่า ไปเลย
เฮ้ยมันเร็วไป
เอา
เฮ้ย อะไรเนี่ย
แคทเหรอคนหนึ่งอะ
ลวดไปไหน
เอาไปแล้ว
ใช่เหรอ
เอ้ยเหลือคนเดียว
ไอไอมงคลอะ น่าจะแคสละ
แคทไปละ
เก็บของกันเก็บของกัน โอ้โห โอ้โห2 นาที2 นาที
<laughs>
เขาให้เราหรือเปล่า
เอาไงดี
เอาไงดี
ไป ไปกองอื่นไหม
<laughs> ไปดีกว่าเนาะ ฮะ รอก็ได้รอก็ได้มั้งรอก็ได้มั้ง
มามา
เรากดเลยเรากดเลย
เอาคนละถุงไหม
เรากดไปยิงใกล้ๆ
หมัดเลยไหม
ฝั่งชุบไหมให้เฟก ฝั่งชุบกันไหมฝั่งชุบไหม ฝั่งชุบดีกว่า มา
<laughs> เราก่อนนะเราก่อนนะ
รอเย็นไรอ่ะ
โอเค เป็นปูนที่ตึงมากนะ
อุ้ยอะไรนะทวิตอะไรนะ
จกพลาดไปเลยไหม โอ้
อุ้ยไอ้เหี้ยพลาด
<laughs> เอ็นไว้ไม่เน้นติดอะ ไว้จ้า
กดอีรัวๆไม่ได้มองเลยอ่ะ
กดอีรัวๆไม่มองเลยอะ
เฮ้ยอย่าบอกนะรวมหาเรา
ไม่เป็นไรเน้นไว้นะ
ไม่หรอกมั้ง
พลาดช้างแม่งเลย
ไม่หรอกมั้ง
อีไปมาแล้ววงแตกมาแล้ว
ไปเร็วไปเร็ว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 
เข้าไม่ได้ โดดไม่มาแล้ว
เฮ้ยไปแล้วจ้าโดดไม่มาก็ไปแล้วจ้า
ชิวจ้าเลย
ต้องไปตามหน้าสอนอไหม
เอ๋ไปตามอะ
อย่างเงี้ย ต้องเช็คกันหน่อย
พิมพ์อะไรวะนะ ฟุบฟุบฟุบฟุยฟุยฟุย
อ้าว
อุ้ย
ไอ้
ลงแรงจัด เอาชิบหาย เอาขาหัก เอาเวน ว้าว มีปะ
ไม่พี่ไม่ไล่ไม่ไล่ตรงนั้นไม่ไล่
ขาหักเลย
เรียบร้อย
เออ สวัสดีครับหมอ ขาหักครับ
ครับ
เออ
เอาเสร็จแล้วค่ะ
เออ
เรียบร้อย
ซ่อมกระดูกให้หน่อยครับ
เรียบร้อยแล้ว
เย่
ซ่อมกระดูก
ไป
ซ่อมกระดูก
<laughs> ซ่อมกระดูกเลย
อ๋อลุกขึ้นไม่ได้วะ อ๋อ ได้ละ
รถปูด เอ้ย skin ปืนมันบวกอันนี้ไหมอัต
อุ๊ย
รากระสุนอะอุ้ย
ไม่แน่ใจว่ะน่าจะแค่ skin แหละ
เขาเลย
มา
ไม่ใช่แบบนั้นเหรอ skin ปืนแบบบวก damage นะ
ไม่ใช่ Free Fire
<laughs> skin ปืนแบบมีแล้วยิงเร็วเงี้ย ตึงนะครับตึงอยู่นะ อุ้ยรถคว่ำอ่ะ
ก็
เทกระจาดละ
ต้องรอไหม
ต้องรอ รถสมัยนี้ต้องรอ เหินไหนเนี่ย
เดี๋ยวพาไป
The Cop พาเหิน EP 1นะครับ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจมน้ำอ้าว โอ้โห รถเด้งดึง What the fuck
เฮ้ยมาว่ะมันมา
ตามได้ตามได้
เฮ้ย ว่าไปแล้ว
นะครับผู้นั่งนะครับ เราก็จะพากอย่างเดียวนะครับ เหินตามแบบ 100% ว่ะ
โอ้โหแม่ง น้ำติดชีวิต
โอ้ ตัวแรงเลย เขาคนนี้ไม่ธรรมดานะครับ แต่เขาไม่ยิงเลยนะเขาตามอย่างเดียวนะ
รออะไร
น่าจะยิงไม่ได้นะ โอ้โหไปแล้วครับโอ้โห คนละทางนะ
<laughs>
แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบนะ ลิ้นพันนะ
อุ้ยยังตาม
วิตามได้นะโอ้โห ต้องเลื่อนยศเลื่อนยศละ
งั้นต้องใช้เหินมอตี้ งั้นต้องใช้เหินมอตี้แล้ว
เห็นไหม
เฮ้ยตามวะ
ตาม
ต้องใช้เหินมอตี้
อุ้ย จดลิขสิทธิ์ตอนไหนวะ
ไม่เหินมอตี้แล้วดูมอตี้ใหม่
เหินเนี้ยแบบเลี้ยวขวาชนตลอดไปเลย
นี่ดูเขาตามดิดูเขาตามดิ ดูเขาตามดิ
หักเลี้ยวขวาเลย
หักขวาชนตลอดเลยอะ
เออแล้วของซ่อมมัน เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ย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  เจโดโอ้โหไม่ตามอ่ะ
ดูมาเยอะดูมาเยอะดูมาเยอะ
เจดูมาเยอะ
ดูมาเยอะ
เราไม่ตามมา
ไปแล้ว
เจ
ไม่ตามก็ไปแล้ว
โคตรเวอร์คอมโบ เหินเดอะคอป EP 1เออ
อุ๊ย
อุ้ย ไม่
เฮ้ยตัดออกนะตัดออกนะตัดออกนะ
เห็น ตัดออก
ตัดออกตัดออก
ว้าว ยังหา
ตามปะ
ไม่ตาม
ถ้าตามก็ไม่ใช่มนุษย์เราอะ
เอ้ยไม่ใช่มนุษย์ <laughs> แต่เราไม่ใช่มนุษย์
หรือว่ากินแมปอะ ซ้ำก่อนซ้ำก่อน เสียงเครื่องก็ดังจริงๆ
ลวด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  มีของขวัญอะไรให้ ลงมาลงมา อันนี้มันเป็นแบบผมตั้งใจทำมาให้มากเลย แบบ สุดซึ้งอะ แป๊บนึงนะ
เฮียบอกนะ เปิดบ่อเลยไหมเนี่ย
เออไม่เปิดหวอ <laughs> อุ้ยอุ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาลวดอะไรทำไม
เปิดแล้วด้วยเปิดแล้วเปิดแล้ว
โอ้ลวดอะไรทำไม อุตส่าห์ให้
เฮ้ยเฮ้ยตามตาม
มันมีเทคสองไหมเนี่ย
น่าจะมี
น่า
แต่ก็
อุ้ยอุ้ย
ไม่แน่ว่ะ
ไม่แน่ ยิบ
เฮ้ยอาจารย์ อุ้ยมาอุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ย อะไรเนี่ย
ไอ้ดักทางขึ้นดักทางขึ้นเฮ้ยเราลงทางนี้ก็ได้นะเขาไปทางนู้น
ไปไหนอะเขาลงไปข้างหน้ามั้ง
หันมาเจอใช่เขาไปข้างหน้า อุ้ยเรียบร้อยเสียงหาย
เอ้านั่นไง
จะบอกเขาไปโรงพยาบาล
เออ <laughs> อะไรวะเนี่ย อย่างรั่วเลยอันนั้นมันรูปถ่ายเก่าอะ อะไรวะเนี่ย
แต่หลุดรอบนี้เราไปถ่ายหน้าสอนอ
บราซิลบราซิล
โอ้ยหลุดชนอีกแล้ว ที่เดิมที่เดิม โอ้โห
โคตร อย่างเหงาอะ
เอ้ยเดี๋ยวผมไป หามอไซค์มาให้ขับเรือ
จัดเลย มอไซค์อะไรนะ
เฮ้ย ไอ้ดูกติอ่ะ
เฮ้ยเจ๋วเลย ตอนนี้มีอยู่ไหม
ไม่ตอนนี้ไม่น่ามี
เอาหลวดซ่อมเฉยเอ้า
อะไรนะลวด ถ่ายติดลวดถ่ายติดลวดด้วย
คือแบบชิลจัดเนาะเหินๆอยู่ <laughs> เขาไปซ่อมเลย อย่างรั่ว จบไปเลยเอาปูนไปเลย วาย อย่างเหลือนะเฮีย ชนตลอดเชย เหินเดียวหลุดมาเหินเดียวหลุดแล้ว เฮ้ยเฮ้ย วาย โหลดได้ครับอยู่เปล่าโหลเออเว้อเว้อ อยู่เปล่าอยู่เปล่า ไม่มีกล่องซ่อมนะเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล กล่องซ่อมไม่มี โหลดได้ครับอยู่เปล่า หลวดทำไรอะ หลวดทำไรอะ เฮ้ย ขึ้นได้เฉย หายแล้วจะพังแล้ว เอาหลุดกันเอาหลุดกัน ไม่มีกล่อง
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
วัยรุ่นไม่มีกล่อง
เฮ้ยมีผมมี
เดี๋ยว
เบรก
รถชนรถชน
จ๊ะเอ๋
อุ้ย ห้องไหนเปล่าเออ เรียบร้อย
แบะเฮ้ยเขาด่าใครอ่ะ
เทคสองครับ
ใครครับใครครับ ใครครับใครครับ
ขับเลยขับเลยขับเลย
เฮ้ย เอาหลุดเอาหลุดเลยไหม
หลุดเลย ไม่เล่นละไม่เล่นละ รถชนนะ
โอ้ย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 เลยจนแล้วเนี่ย
น้ำมันจะหมด
เฮ้ยไปไหน
จะมีอันนี้อยู่มีแก๊สอยู่
เปี้ยงยัง
ตามไม่ได้
เอาไปไหนเจ้ย เฮ้ย
เติมน้ำมันไป
เฮ้ย จะเจอวันรอมันรอ
เต็มล้อ <laughs> อะไรวะเนี่ย แต่ชิวอะ
เฮ้ยทันเป้าทันเป้าทันเป้า
ทัน 5 4 3 2 1
เฮ้ย
โย
ชิวเกินชิวเกิน
อยู่ไอ้นั่นไงนั่นเห็นหาง แวบๆนั่นไง
นี่ทางนี้ เฮ้ยนี่เสียง
หลุดเข้าไปหลุดเข้าไป หางแวบๆไป ไปดูไปดูไปดู
ไปไหนนะ
หลังเปล่า เฮียเอาแล้วเอาแล้ว นั่นไงเอาหลังเอา
อุ้ย
เป้า อุ้ย เกือบนะน่าเกือบนะ
เฮ้ยเฮ้ยผมทราบพี่ผมไม่ว่า ยังไม่ได้เนี่ยแค่พิมพ์ผมอ่ะ
เอ๊ะจัดเลย
ส่งอานาย
สมได้
เฮ้ย เรื่องนี้ต้องหลุดร้อยแล้ว
ใครอ่ะข้ามมาข้ามเหรอ
อุ๊ยรถชนโอ้โหรถชนนะเนี่ย
เออรถชนทำไมอ่ะ เอาหลุดเลย เราตามไม่ได้ อึ๊บอึ๊บ ความเร็วก็ไม่พอ
จะไปไหนมาพี่
ไม่รู้อะไปก็ได้ ขี้เกียจพูดแล้ว อ่านตัดคลิปโอ้โหชั่วโมงนึงเนี่ย
ใช่เหรอ
เออคลิปชั่วโมงนึง
โอ้โห
ตัดแยกได้
โอเค เฮ้ยได้ออกคลิปแล้วว่ะ
เย่
<laughs>
ไปส่งอันนี้นะ
ให้ผมไปตรงไหนเนี่ย
รพอเลย
ฮะ
ส่งหน้ารพ
รอพอโลมพัก
รพเอยเออเออรบรบ รบร
รอพอลมพัก
บรบ
พอรอพอลมพัก
รบบาลรบาล เอ้ยมันคนละรพเออมันก็รพเดียวกันนะ ว้าว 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 บายบายจุ๊บจุ๊บ
Show me. I did you so like the homie. I remember the last thing you told me. I know you fuck with everybody, so I might move on. Back on my own shit, push the emotion. It's so wet, feel like the ocean.